เมื่อส่งรูปออกมาดีแล้วเนี่ยมันก็สามารถมีมูลค่าได้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นเพือผู้เพศเมียนะครับก็ูปฟา้าประธานล่าสุดมาได้ยินแอบได้ยินพวกมาแหละเพราะว่าผมไปขอไปขอยืมเขาเขาไม่ให้เขาขายได้สองล้านเขาบอกว่าขอยืมแค่สองแสนสิจะมาจัดงานควายก็ <c oughs> เลยรู้ว่าเ <c oughs> ขาเ้องขายได้สองล้านเพจผู้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นผู้จะเมียขอให้ออกมาดียังไงก็เป็นที่ต้องการนะครับ ตัวนี้ควายผมเองนะตัวนี้คืออ่างเป่ามันคือสตอรี่เรื่องเล่าก็คือว่าที่ทําให้ผมมาเลี้ยงควายนั่นก็คือได้เห็นแม่ควายตัวนี้นั่นคือแม่อ่งางเปาแม่ควายเผือกตัวนี้นะครับสายของเขานั่นก็คือพ่อเขาคือแก้วฟ้าพญาหงนะครับก็คือของของนายกเอกของเราที่อยู่ อยู่สระอ่าอยู่ปาจีนปาจีนนี่เองนะครับนายกเอกของเราก็คือพญาควายเผือกก็คือเจ้าแก้วฟ้ากับแม่เป็นแม่สำลิศนะครับก็เป็นเหล่าของลุงกำลังโส๊์เป็นเหล่าควายยักษ์จากภูไทธาน,นีทั้งคู่นะฮะเป็นจุดเริ่มต้นของผมที่ได้มาเลี้ยงควายนะตอนนี้ก็คือแม่ควายตัวนี้ให้เป็นสตอรี่ให้กับพี่น้องทุกๆคนได้ได้รู้กันแล้วเป็นจุดเริ่มต้นหลายๆอย่างกับ ช่อง n a v วิ a ัฒชานที่นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตของผมก็คลิปแรกก็คือคลิปการซื้อแม่ควายตัวนี้ในราคา1ล้านบาทเมื่อ4ปีก่อนก็นี่แหละครับก็เคยก็เลยทำให้ทุกๆอย่างมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะจากแม่ตัวนี้เจ้าเพลินที่อยู่ในคลิป ที่มอบกันสองล้านบาทที่ผมร้องไห้ก็คือเกิดจากแม่อังเปาตัวนี้ก็ตอนนี้ก็กำลังรอรอที่จะผสมในครั้งต่อไปซึ่งครั้งนี้ก็สมบูรณ์ดีโดยการดูแลของพี่เต้ซับปณีจังหวัดอุทัยธานีก็เดี๋ยวนี้ก็หวังว่าจะได้ทออีกสักหนึ่งทีนะครับไม่ได้ติดเงินล้านมานานแล้ว อยอกหยอกหยอกก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงวายของผมนี่ก็คือเลยจัดงานครั้งที่หนึ่งก็เลยอยากเอาวายตัวแรกตัวที่หนึ่งของผมมาให้พี่น้องได้ดูกันนี่เป็นเพศเมียสีเผือกที่พันธุกรรมดีแล้วก็ส่งลูกได้ราคาเกินล้านอยากให้พี่น้องได้มาดูว่าไม่ได้ได้มาดูหรอกผมอวดอ่ะคือผมอวดแหละคือผมตั้งใจมาอวดแหละ เลยก็ให้พี่น้องไม่ดูกันนะครับขอบคุณมากครับขอขอบคุณทุกทาครับขอบคุณเลยเดี๋ยวเชิญพอพันตัวถัดไปด้านซ้ายมือเลยนะครับเฉดด้า<ช>นหน,น้าเลยครับ